มหาวิทยาลัยมหาสารคามรับน้องสร้างสรรค์สืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียง เขตพื้นที่ในเมือง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้จัดพิธีรับน้องสร้างสรรค์สืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวขึ้น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศุภชัย สมัปปิโต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กิตติ ศรีสะอาด ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาเขตพื้นที่กล่าวรายงาน กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งเป็นรากฐานของเกษตรกรไทย อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในองค์กร โดยมีผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนิสิตทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้อง จากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ คณะเทคโนโลยี และคณะสัตวแพทย์และสัตวศาสตร์ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า 200 คน ซึ่งเป็นการต้อนรับน้องนิสิตใหม่ รับน้องสร้างสรรค์ ด้วยการพาน้องร่วมสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว
วันนี้ก็เป็นวันที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องจากการที่เราเตรียมการเปิดศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงณเขตพื้นที่ในเมือง ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้มีการปลูกข้าวนะครับ โดยวันนี้เป็นข้าวพันธุ์ปทุม แล้วก็ใช้เวลาในการปลูกมาประมาณ 90 วันแล้ว และช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากนะครับ คือเป็นช่วงของเทศกาลรับน้องใหม่ มหาวิทยาลัยจึงได้จัดกิจกรรมประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ของศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงสำหรับนิสิตใหม่ที่มาร่วมกับเราในวันนี้ประกอบด้วยนิสิตจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ นิสิตคณะเทคโนโลยี นิสิตคณะสัตวแพทย์และสัตวศาสตร์ แล้วก็ที่สำคัญยังมีคณาจารย์ผู้บริหาร แล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยมาร่วมกันในการที่จะเกี่ยวข้าวในคราวนี้ ซึ่งมหาวิทยาลัยมีนโยบายที่ชัดเจนในการที่จะอนุรักษ์และสืบสานประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวเกษตรกรทุกๆอาชีพ และก็จะพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้นอกจากเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามแล้ว เรายังเป็นส่วนหนึ่งของการรับน้องสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวนันท์ชัยจังหลีนะคะ อยู่สาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ วันนี้ทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้พารุ่นน้องปีหนึ่งนะคะ มาลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ เป็นกิจกรรมของมหาวิทยาลัยค่ะ จะทำขึ้นเพื่อ อนุรักษ์นะคะ การลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ ในความรู้สึกของหนูนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาอยู่ในสถาบันแห่งนี้นะคะมมส เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้รุ่นน้องนะคะ รุ่นน้องปีหนึ่ง ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาใหม่มีความสามัคคีกัน แล้วก็รู้จักกันในหมู่คณะทำให้รุ่นน้องนะคะ เคารพรุ่นพี่แล้วก็ รู้จักได้มาทำกิจกรรมอื่นๆกับรุ่นพี่ค่ะ
การเรียนไม่มีได้ทำสถาบันข้าล้ำยิ่งชีวี ทั่วพื้นปฐพีพระคุณมากมีเนาแนบฤดีนิรันดร์